สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาชมวีดิทัศน์นำเสนอ ภารกิจบทที่ 6 เทคโนโลยีสารสนเทศทางการศึกษาครับ สถานการณ์ปัญหา ภายหลังที่รัฐบาลได้จัดการปฏิรูปการศึกษา ซึ่งมีหัวใจสำคัญอยู่ที่การยกระดับคุณภาพประชากรของประเทศให้สูงขึ้น คือผู้เรียนทุกคนมีความสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ และถือว่าผู้เรียนมีความสำคัญมากที่สุด ที่ต้องส่งเสริมและพัฒนาให้เติมเต็มศักยภาพ ฝึกทักษะกระบวนการคิด การประยุกต์ความรู้ และการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง สามารถนำมาใช้ในการคิดวิเคราะห์และริเริ่มสร้างสรรค์ มีความสามารถในการแก้ปัญหาตลอดจนรู้จักการทำงานเป็นหมู่คณะ โดยการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ โดยทำให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงข้อมูล ได้อย่างหลากหลาย และเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา รวมไปถึงทำให้การเรียนรู้นั้นเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งยังเป็นการเตรียมตัวพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะที่เหมาะสมกับสังคมยุคโลกาภิวัตน์อีกด้วยครับ ภารกิจที่ 1 วิเคราะห์บทบาทและความสำคัญของเทคโนโลยีสารสนเทศ กับการพัฒนาการศึกษาตามแนวทางปฏิรูปการศึกษา เป้าหมายของการศึกษาคือ ประเทศที่พัฒนาแล้วมีเป้าหมายให้การศึกษาแก่ประชาชนเข้าสู่โลกแห่งเทคโนโลยี โดยเน้นปัจจัยสำคัญอยู่ที่ความรอบรู้ของคนในชาติ การเรียนรู้ต้องรวดเร็วใช้เวลาน้อย ต้นทุนต่ำ และความรู้จะมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ ควบคู่กับการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ การปฏิรูปการศึกษาคือ ต้องมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางการเรียน สร้างโอกาสให้แก่ผู้เรียนเข้าถึงแหล่งข้อมูล แหล่งความรู้ได้มากและสะดวกยิ่งขึ้น ดังนั้นจึงต้องใช้ระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเข้ามามีบทบาทในการจัดการเรียนรู้ครับ การใช้เทคโนโลยีทำให้เกิดระบบการเรียนการสอนทางไกล ผู้เรียนและผู้สอนสามารถตอบโต้กันได้แม้ว่าจะอยู่ห่างกัน เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และเครือข่าย มีบทบาทสำคัญในการเรียนรู้ มหาวิทยาลัยชั้นนำของต่างประเทศให้ความสำคัญกับการใช้เทคโนโลยีทางการศึกษา การนำเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มาใช้ในด้านการศึกษาช่วยพัฒนาการเรียนรู้และอำนวยความสะดวกในการเรียนการสอน อาทิเช่น e-learning e-book e-library และ e-classroom ครับ ภารกิจที่ 2 วิเคราะห์หาวิธีการที่จะประยุกต์เทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อีบุ๊กก็คือหนังสือที่ถูก นำมาจัดพิมพ์ในรูปแบบดิจิตอลไม่บังคับการพิมพ์และการเข้าเล่ม อาจเป็นแผ่น CD-ROM ที่มีทั้งภาพดิจิตอล ภาพแอนิเมชัน วิดีโอ และภาพเคลื่อนไหวต่อเนื่อง การเรียนรู้แบบออนไลน์หรือ e-learning คือ เป็นการเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านข้อความ รูปภาพ เสียง วิดีโอ และมัลติมีเดียอื่น ๆ สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา
Give me gestures, please. The four operations are adding, subtracting, multiplying, and dividing. The four operations are
E-learning.
E-library คือ แหล่งความรู้ที่บันทึกข้อมูลไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ และให้บริการสารสนเทศทางอิเล็กทรอนิกส์หรือผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ครับ เช่นการจัดการเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ ระบบเครือข่ายเพื่อเชื่อมโยงห้องสมุดกับผู้ใช้ สำหรับแผนการจัดการเรียนรู้ก็คือ การเชื่อมโยงความรู้เดิมกับความรู้ใหม่ กระตุ้นให้เกิดปัญหาและมอบหมายให้เรียนรู้ ส่งเสริมการสร้างและการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ขยายแนวคิดที่หลากหลาย และส่งเสริมการสร้างความเข้าใจด้วยตนเองครับ ภารกิจที่ 3 ให้พิจารณาการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ตามบริบทของโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองงูเห่า เป็นโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลในถิ่นทุรกันดาร โรงเรียนมีคอมพิวเตอร์ 3 เครื่อง มีโทรทัศน์ แต่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ในการเพิ่มประสิทธิภาพก็คือใช้คอมพิวเตอร์ในการให้ครูผู้สอนหาข้อมูล กิจกรรม และสื่อการเรียนการสอน มาใช้ในการจัดการเรียนรู้และจัดทำชุดการสอน ใช้โทรทัศน์ในการถ่ายทอดความรู้โดยอาจเปิดวิดีทัศน์ประกอบการเรียน ทำให้ผู้เรียนเห็นภาพจริงในเนื้อหาครับ โรงเรียนมัธยมไฮโซเบตง เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในเมือง มีความพร้อมทางด้านสื่อเทคโนโลยี มีห้องคอมพิวเตอร์ มีระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง แต่ครูมีไม่เพียงพอเนื่องจากย้ายหนีเหตุการณ์ความไม่สงบ ในการเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้คือใช้ระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ เพิ่มเติมเพื่อจะใช้ในการแก้ปัญหาในการเรียน อีกทั้งยังสามารถใช้ระบบอินเทอร์เน็ตถ่ายทอดการสอนจากทางไกล ใช้โปรแกรมในคอมพิวเตอร์ โดยให้ครูผู้สอนออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ และจัดทำเป็นโปรแกรมในคอมพิวเตอร์เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกแก้ปัญหา ใช้โปรแกรมชุดการเรียนการสอน โดยให้ครูผู้สอนนำเนื้อหาที่จะใช้ในการเรียนมาจัดทำเป็นชุดการเรียนการสอน เพื่อเป็นสื่อการเรียนรู้อีกทางหนึ่ง สำหรับกลุ่มของพวกผมก็ขอจบการนำเสนอวิดีโอ chapter 6 เทคโนโลยีสารสนเทศทางการศึกษาไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ